เผยข้อมูล POCO X ห้า Pro บนฐานข้อมูล IMEI ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี รองรับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ มีข้อมูลว่าเร็วๆนี้ทาง POCO เตรียมที่จะเปิดตัว POCO X ห้า Series เร็วๆนี้ครับ โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นคือ POCO X ห้า และ POCO X ห้า Pro ล่าสุดรุ่นพี่อย่าง POCO X ห้า Pro ก็ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานข้อมูล IMEI แล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน POCO X ห้า Pro ที่มีรหัสโมเดลว่า สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ จี ที่ปรากฏบน IMEI รวมถึง บี ไอ เอส ในโมเดล Global อย่าง สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ไอ ที่ทางมากูชามาลเผยออกมาว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วยครับ โดยชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี เป็นชิปรุ่นใหม่ของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ที่ใช้สถาปัตยกรรมระดับ หก นาโนเมตร มีความเร็ว ซี พี ยู เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และ จี พี ยู เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับรุ่น เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus นอกจากนี้สเปคอื่นของ POCO X ห้า Pro จะมีหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนสเปคที่เหลือเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ